ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่าเสียงและวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราจะเริ่มบันทึกด้วยโปรแกรม AcuStudio เวอร์ชัน9 ให้ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมนะคะที่ Acu Console จากนั้นไปที่แถบเมนู AcuStudio ถ้าจะเริ่มบันทึก ให้คลิกปุ่มเริ่มบันทึกหรือกดปุ่ม F6 บนคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะจะเข้ามายังโปรแกรม AcuStudio นะคะ ในกรณีที่เราเลือกตั้งค่าวิดีโอและเสียงแบบบันทึกหน้าจอตัวเองหรือว่า Document slash Screen นะคะ ก็จะปรากฏวิดีโอตัวอย่างของเราขึ้นมาทางด้านมุมบนซ้ายนะคะ หากเราเริ่มบันทึกนะคะ ให้เราไปเปิดเอกสารเตรียมรอไว้ก่อนนะคะ ในกรณีที่เป็น PowerPoint นะคะ ให้เลือกเมนู PowerPoint ค่ะ เปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมานะคะ เริ่มบันทึกนะคะ ให้คลิกปุ่ม Start Recording หรือว่าปุ่มวงกลมสีแดงๆนี้นะคะ จากนั้นโปรแกรมก็เริ่มบันทึกแล้วนะคะ โดยสังเกตที่วิดีโอตัวอย่างด้านล่างนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยน Layout ได้ขณะที่เรากำลังบันทึกอยู่ ส่วน PowerPoint เราก็ Present ไปเรื่อยๆนะคะ โดยไปที่เมนู Annotation นะคะ เลือกปากกาหรือว่า Marker ขึ้นมานะคะ คอมเมนต์ขีดเขียนได้นะคะ ปิดปากกานะคะ Annotation กดปุ่มกากบาทค่ะ หากเราต้องการหยุดบันทึกนะคะ ให้คลิกปุ่ม Stop Recording นะคะ หรือว่าหยุดบันทึก โปรแกรมจะถามว่าต้องการบันทึกไหม ถ้าเราต้องการให้คลิกปุ่มใช่หรือว่า yes นะคะ